รายงานประจำเดือนสิงหาคม พศ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร้องกวาง นำโดยนางสาวชฎาพรขันติวรพันธ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทักษะการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ทันยุคสมัย ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์และแก้ปัญหา การทำงานร่วมกับผู้อื่นและสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ความอยากรู้อยากเรียนและการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอร้องกวาง แนะนำการใช้งานและสมัครใช้บริการ e-book RK e-library เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านแอปพลิเคชัน CU eBook กิจกรรมบอร์ดเกมสำหรับผู้สูงอายุ ช่วยเรื่องการพัฒนาระบบสมองไม่ให้เสื่อมไปตามช่วงวัย โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลร้องเข็ม กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ โรงเรียนบ้านไผ่โทน และโรงเรียนบ้านห้วยโรงนอก โดยจากกิจกรรมการเรียนรู้ทำผ้ามัดย้อมทำพวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่และบอร์ดเกม การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ความต้องการของผู้เรียน หลักสูตรระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียน จำนวน 43 ชั่วโมง สกรตำบลไผ่โทน วิชาการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน และรูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 5 ชั่วโมง สกรตำบลแม่ยางห่อ วิชาการทำผ้ามัดย้อมสีหม้อห้อม และจำนวน 10 ชั่วโมง ได้แก่ สกรตำบลแม่ยางห่อ วิชาการสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ สสช บ้านครกหนานทา วิชาการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในชุมชน สสช บ้านห้วยห้อมบน วิชาการทำเสื้อมัดย้อมสีย้อมเย็น และการทำกำไลข้อมือจากเชือกเทียนและลูกปัด สกรตำบลไผ่โทน วิชาการทำไม้กวาดทางมะพร้าวและการแปรรูปพริก สกรตำบลบ้านเวียง วิชาการสานตะกร้าเส้นพลาสติก ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับ โครงการร่วมใจพิชิตยุงลายป้องกันโรคไข้เลือดออก เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกและการป้องกัน กระตุ้นให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพและสิ่งแวดล้อม และโครงการเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในชุมชน ส่งเสริมการเรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แนวทางการดำรงชีวิตและปฏิบัติตน โดยมีพื้นฐานมาจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทย สามารถประยุกต์ใช้ได้ตลอดเวลา และมีสติปัญญาในการใช้ชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พื้นที่อำเภอร้องกวางทั้ง 11 ตำบล งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โครงการเสริมสร้างความสามารถพิเศษ พัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ นักศึกษานำเสนอผลงานสร้างเป็นนวัตกรรม ด้านการจัดการขยะ ด้านนวัตกรรมจากขยะ ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม นักศึกษาได้คิดวิเคราะห์ ส่งเสริมการคิดอย่างสร้างสรรค์ บูรณาการความรู้ใหม่ๆ พัฒนาความมั่นใจในตนเอง และพัฒนาต่อยอดของนวัตกรรม โครงการเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีและความปลอดภัยของผู้เรียน นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเพศศึกษาและยาเสพติด สามารถคิดอย่างมีวิจารณญาณ โครงการเสริมสร้างทักษะความรู้พื้นฐานและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ด้านวิชาการ และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่เหมาะสม มาปรับใช้ในการเรียนรู้ของตนเอง ผ่านการคิดวิเคราะห์ สกรระดับอำเภอร้องกวางนำนักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET โดยนายอนันต์คงชุมผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแพร่ นิเทศ ติดตามให้กำลังใจ และให้คำแนะนำกับนักศึกษาแต่ละระดับ รางวัลและผลงานความภาคภูมิใจ นางสาวชฎาพรขันติวรพันธ์ผู้อำนวยการสถานศึกษา เข้ารับเกียรติบัตรยกย่องชุมชน องค์กรอำเภอระดับคุณธรรมต้นแบบ และคนดีศรีจังหวัด ณ หอประชุมและแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก และนายสังวรมาตลานครูอาสาสมัครประจำสสช ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม จากบทความแรงเรียนรู้ เรื่องหยอกทาแปดเถาวัลย์แห่งชีวิต
ต่อไปนายสังวร มะตะลานครับสกรระดับ
ณสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือจังหวัดลำปาง
อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
ด้านการพัฒนาบุคลากร โครงการพัฒนาบุคลากรอบรมเชิงปฏิบัติพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมการเรียนรู้การสอนด้วยกระบวนการสเต็มศึกษา
บทความ ยอกทับแปดเถาวัลย์แห่งชีวิตครับ ลำดับ
โดยนายอนันต์คงชุมผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดแพร่ เป็นประธานในการเปิดณห้องโรงแรมแพร่นครา สเต็ม พลังแห่งการเรียนรู้ที่เชื่อมวิทย์ คณิต เทคโนโลยี และวิศวกรรม สู่การสร้างสรรค์อนาคต ด้านเครือข่ายความร่วมมือสนับสนุน เกิดขึ้นจากความร่วมมือของภาคีเครือข่ายหลากหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน ที่พร้อมสนับสนุนและผลักดันให้การเรียนรู้ก้าวหน้าและยั่งยืน